สวัสดีครับทุกท่านที่ชอบในการปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ก็มาทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตดอกชมพู่นะครับ ชมพู่เล็กอายุ2ปีนะครับ หลังจากที่ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมน สาหร่ายทะเลเข้าไปนะครับ ดอกก็จะมาแบบ เต็มที่เลยนะครับ นี่ผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ดอกดกมากนะครับ นี่ครับมาทุกกิ่งก้างตอนนี้กำลังเริ่มที่จะติด ลูกเล็กนะครับ บางดอกก็บานนะครับ นี่ครับเริ่มบานแล้วนะครับ เขาเรียกว่าเป็น นี่ฮะนะครับ โน่นครับกำลังบาน อันนี้ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ดูขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ต้นชมพู่เนี่ยทำดอกง่ายนะครับ เราก็งดน้ำนะครับ งดน้ำแล้วก็ฉีด ตัวฮอร์โมนกระตุ้นดอกเข้าไป นะครับ หลังจากฉีดแล้วก็อัดน้ำเข้าเต็มที่เลย นะครับ หลังจากที่ เรางดน้ำก่อนนะครับ เป็นเวลาสักเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ2ครั้งครั้งละ10วันนะครับ เว้นระยะนะครับ แล้วก็อัดน้ำเข้าเต็มที่นะครับ แล้วก็ปล่อยเลย นะครับ เปิดน้ำใส่ครั้งเดียว นี่ฮะดอกก็จะมาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ มาต้นขนาดต้นเล็กอันนี้ผมลองทดสอบทำดูนะครับ ต้นกิ่งตอนนะครับ อายุ2ปีนะครับนี่ ทรงพุ่มไม่สูงนะครับ เพราะว่าผมตัดยอดลงมานะครับ ทีแรกว่าจะแต่งกิ่งออกนะครับ ก็ไม่ได้แต่ง ก็ลองทดสอบทำดูก่อนนี่เขามาเยอะมากนะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้เก็บไว้เยอะนะครับ ก็คงจะต้องตัดผลเล็กนี่ออกนะครับนี่นะครับ ตัดออก นะครับ ให้เหลือพอประมาณนะครับ ถ้าเราเก็บไว้เยอะนะครับ ก็จะทำให้ผลร่วงเหมือนกันนะครับ ส่วนต้นชมพู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องหาวิธีดูแลนะครับ ก็จะต้องมี ตัวปุ๋ยนะครับ ป้องกันผลร่วงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาโดนอากาศ ร้อนแล้วก็ลมในช่วงนี้นะครับ ก็จะทำให้ ผลร่วงได้นะครับนี่ครับ ดกจริงๆนะครับ อันนี้ก็เอามา ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เผื่อบางท่านนะครับ อยากจะปลูกชมพู่นะครับ ไว้ทานเอง นะครับ แล้วก็ชมพู่ ค่อนข้างที่จะไม่ติดดอก แล้วก็ติดดอกแล้วค่อนข้างที่จะร่วงนะครับ ก็จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ นี่ฮะ การทำผลไม้นะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เราอยากกินสิ่งไหนก็ปลูกสิ่งนั้นนะครับ แต่ว่า ต้องดูที่สภาพอากาศแล้วก็ ต้นไม้ชนิดอื่นด้วยนะครับอย่างต้นไม้ทางภาคเหนือนะครับ ทางภาคใต้พวกนี้นะครับบางทีเรามาปลูก ในโซนที่ไม่ใช่พื้นที่ของเขาเนี่ยครับก็จะค่อนข้างที่จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ยังลมอยู่นะครับ ลมมาสักประมาณสัก 4-5 วันแล้วนะครับก็ไม่รู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะหนาวหรือจะฝนตกนะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นอยู่อย่างนี้นะครับนี่ครับกลางวันก็ลมโน่นดอกเพียบเลยนะครับ นะครับช่วงนี้ที่สวนนะครับก็จะมีทั้งดอกเงาะนะครับดอกชมพู่ แล้วก็ลิ้นจี่นะครับที่กำลัง เริ่มนะครับออกดอกออกผลนะครับ นี่ครับ แต่ปีนี้เนี่ยนะครับต้นมะม่วงเนี่ยก็จะดกเป็นพิเศษนะครับดอก ดกเป็นพิเศษมากนะครับ คาดการณ์ว่านะครับ ฝนน่าจะดีตั้งแต่ต้นปีนะครับถ้าเกิดดอกเยอะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตนะครับดอกชมพู่ให้ท่านผู้ชมนะครับดู นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นแนวทาง นะครับเผื่อท่านใดอยากจะ ปลูก ไว้ทานเองก็ ปลูกง่ายๆนะครับ ดูแลง่ายนะครับ แต่ข้อเสียของชมพู่นะครับเราต้องห่อนะครับ หลังจากที่เขาติดหมวกนะครับเขาเรียกว่าติดหมวกเนี่ยดอกก็จะเป็น คล้ายๆคนใส่หมวกนะครับ หลังจากที่เขาติดหมวกแล้วเราต้องห่อทันทีนะครับ ถ้าไม่ห่อเนี่ยนะครับ ก็จะมีแมลงมาเจาะผลทันทีนะครับ ผลเล็กอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดเขาติดหมวกเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องห่อทันที นะครับนี่อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับเอามาอัปเดตต้นชมพู่นะครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ